สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้อง พุฒิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเกรเน่กราโนล่าครับ Grainey Plus Multi Grain Bar ครับวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับซื้อคู่ถูกกว่าจาก ยี่สิบสี่ บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับสองชิ้นมี สอง รสชาติให้เลือกนะครับมีรส Cookie and Cream แล้วก็รส Chocolate Chip นะครับหาซื้อได้แล้วตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ
เริ่มต้นข่าวไซด์โค้งวันนี้ด้วยเรื่องของไทยลีกกันก่อนเลยนะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าไทยลีกเจอปัญหามากมายในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะเรื่องของโปรแกรมที่มีการแข่งขันถี่เกินไปและการเลื่อนโปรแกรมที่มีให้เห็นอยู่ตลอดนะครับจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับล่าสุดไทยลีกได้หาแนวทางแก้ไขเบื้องต้นสำหรับการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ไว้แล้วครับนั่นคือการขยายเวลาแข่งขันออกไปอีกหนึ่งเดือนจะได้มีระยะห่างและช่องว่างมากขึ้นนักเตะไม่ต้องกรำศึกหนักจนร่างกายกรอบและสามารถเผื่อเวลาวางโปรแกรมไว้ตั้งแต่แรกเพื่อลดปัญหาการเลื่อนโปรแกรมออกไปด้วยนะครับเท้าความเรื่องนี้กันสักหน่อยละกันตามโปรแกรมปกติของไทยลีกนะครับจะเริ่มฤดูกาลกันในเดือนสิงหาคมและจะไปจบในเดือนเมษายนครับซึ่งทั้งหมดจะแข่งขันกันประมาณเก้าเดือนแต่ว่าจากสัญญาณล่าสุดที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังประชุมสภากรรมการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับทิศทางโปรแกรมในฤดูกาลหน้าก็น่าจะมีความชัดเจนนะครับว่าซีซั่นหน้าของไทยลีกเนี่ยจะไปจบที่เดือนพฤษภาคมหรือเท่ากับจะเตะกันถึงสิบเดือนเลยครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ดูจะเป็นปัญหาที่วนลูปมาตลอดสิบปีเลยครับเกี่ยวกับการวางโปรแกรมเพราะมีหลายปัจจัยครับทั้งเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลเอเชียฟุตบอลอาเซียนรวมถึงฟุตบอลในประเทศเองซึ่งซีซั่นนี้ก็มีเรื่องให้เห็นนะครับอย่างการเลื่อนโปรแกรมของบรรดาทีมที่ลงเล่นในถ้วยเอเชียหรือการสลับวันไปมาของฟุตบอลรายการของอาเซียนซึ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบไม่น้อยต่อการวางโปรแกรมลีกในประเทศนะครับซึ่งแนวทางใหม่ของไทยลีกที่จะขยายกรอบเวลาแข่งขันออกไปเนี่ยว่ากันตามตรงเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบตามมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับเรื่องแรกเลยก็คือภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรสมมติว่ามีสโมสรหนึ่งเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยผู้เล่นรวมกันเดือนละหกล้านบาทนะครับจากเดิมเนี่ยจะจ่ายประมาณห้าสิบสี่ล้านบาทในหนึ่งฤดูกาลพวกเขาก็ต้องจ่ายเพิ่มเป็นหกสิบล้านบาทในฤดูกาลหน้าฟังดูตัวเลขอาจจะเพิ่มไม่เยอะนะครับแต่ก็ใช่ว่าทุกทีมจะมีกำลังจ่ายได้นะครับโดยเฉพาะทีมเล็กๆที่ไม่ได้มีรายรับเข้ามามากแล้วไหนยังมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆอีกนี่ยังไม่พูดถึงสัญญาของผู้เล่นนะครับเพราะบางสโมสรเซ็นสัญญากับนักเตะเนี่ยปีต่อปีแบบ end of season คือฤดูกาลจบตอนไหนสัญญาก็หมดตอนนั้นไม่ได้มีการระบุวันเดือนปีแบบที่สากลเขาทำกันนะครับนั่นก็เพราะว่าพวกเขากลัวว่าถ้าเกิดระบุวันไปแล้วเนี่ยโปรแกรมถูกเลื่อนออกไปหลังวันหมดสัญญานักเตะก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธลงสนามเพราะถือว่าภาระผูกพันหมดไปแล้วนะครับหากทีมเหล่านี้เปลี่ยนมาเซ็นสัญญานักเตะแบบระบุวันหมดอายุไทยลีกก็ต้องรับประกันนะครับว่าจะไม่มีการเลื่อนโปรแกรมออกไปอีกไม่อย่างนั้นมันก็ส่งผลกระทบไปในวงกว้างทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไทยลีกเองก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีครับเอาซีซั่นนี้มาเป็นบทเรียนและแก้ไขกับโปรแกรมในฤดูกาลใหม่และต้องพูดคุยกับทุกๆทีมให้ชัดเจนนะครับเพื่อหาจุดร่วมตรงนี้ให้ได้และที่สำคัญที่สุดไทยลีกเองก็ต้องหนักแน่นในหลักการเรื่องนี้ไว้นะครับถึงจะกำจัดปัญหาโปรแกรมที่ไม่ลงตัวได้อย่าไปอ่อนตามจนไร้จุดยืนเพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของหน้าตาและภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของลีกนะครับไทยลีกเองเคยโดนถล่มเรื่องนี้แบบไหน ซีซั่นหน้าต้องหนักแน่นไว้นะครับเพื่อโปรแกรมฟุตบอลลีกในไทยที่จะได้เดินหน้าต่อไปอย่างไร้ปัญหานะครับส่วนมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยล่าสุดได้เดินทางไปสำนักงานใหญ่ของฟีฟ่าที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพื่อเยี่ยมชมและก็หารือเรื่องต่างๆเพื่อนำกลับมาพัฒนาฟุตบอลไทยโดยมีจันนี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าและมาเทียสกราฟสตอมเลขาธิการฟีฟ่าให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับนอกจากนี้จันนี่อินฟานติโนยังเชิญมาดามแป้งไปร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับในฐานะแขกรับเชิญของฟีฟ่าด้วยหลังก่อนหน้านี้เนี่ยมาดามแป้งก็เคยได้รับเทียบเชิญจากฟีฟ่าให้ไปร่วมชมเกมชิงแชมป์สโมสรโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์มาแล้วนะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับที่จะมีคิวลงทำศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดแรกกับศรีลังกาแล้วก็อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับอัฟกานิสถานในเดือนมีนาคมนี้ครับล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีการส่งหนังสือถึงหลายๆสโมสรในการตอบรับขอตัวผู้เล่นมาร่วมทีมชาติไทยแล้วนะครับเบื้องต้นก็จะมี ห้าสิบ คนที่อิชิอิส่งชื่อให้สมาคมส่งหนังสือถึงแต่ละทีมว่ามีใครบ้างจากที่ผมได้ข้อมูลมานะครับก็มีหลายๆคนที่มีชื่ออยู่ในข่ายแบบสุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับซึ่งอิชิอิและทีมงานสตาฟโค้ชก็เลือกจากการตระเวนดูฟอร์มผู้เล่นทั้งในระดับไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองอย่างในไทยลีกหนึ่งก็มีแข้งหน้าใหม่ติดเข้ามาแน่ๆสองคนนะครับและเป็นนักเตะของเชียงราย ยูไนเต็ดทั้งคู่นั่นคือไอซ์สิทธิโชคกันหนูนะครับกองหน้าฟอร์มร้อนของทีมซึ่งก่อนหน้านี้ประธานฮั่นมิติติยภัยรัตน์ก็บอกใบ้ผ่านการไลฟ์ของสโมสรไปแล้วนะครับส่วนอีกรายที่ต้องบอกว่าน่าประหลาดใจสุดๆก็คือธนวัฒน์พิมโยธาครับแบ็กซ้ายอนาคตไกลของกวางโซ้งนะครับทั้งสองคนถือว่าเป็นกำลังหลักของเชียงรายในฤดูกาลนี้ครับอย่างเจ้าไอซ์ก็ยิงในลีกไปแล้วห้าประตูทำสองแอสซิสต์โดยเฉพาะในเลกที่สองที่ระเบิดฟอร์มช่วยทีมจนขึ้นมาอยู่โซนปลอดภัยแล้วนะครับขณะที่ธนวัฒน์ก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับเชียงรายและสร้างผลงานจนเข้าตาอิชิอิและทีมสตาฟโค้ชเห็นแววนั่นทำให้เขามีชื่ออยู่ในข่ายทีมชาติชุดใหญ่คราวนี้ครับขณะที่ในไทยลีกสองเองก็มีหลายชื่อที่น่าสนใจนะครับอย่างเคสของชลบุรี เอฟ ซี ชนรงค์พรหมศรีแก้วคัมแบ็กกลับมามีชื่ออีกครั้งและอีกรายที่เซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยก็คือนพคุณขัดตุนครับนายทวารของทีมที่เป็นกำลังหลักของทัพฉลามชลในการไล่ล่าตั๋วเลื่อนชั้นโดยซีซั่นนี้เขาเก็บคลีนชีทไปถึงเก้าเกมถือเป็นเบอร์ต้นๆของลีกในเวลานี้เลยนะครับแต่ก็มีชื่อหนึ่งนะครับที่ผมเองก็แอบเสียดายนั่นก็คือกิติพงษ์แสนสนิทครับที่เป็นกำลังหลักและก็โชว์ฟอร์มเด่นกับชลบุรีแต่ยังไม่มีชื่ออย่างไรก็ตามครับอิชิอิก็ยังจับตามองเขาอยู่เหมือนกันละครับและถ้าฟอร์มยังดีต่อเนื่องก็ยังมีโอกาสอยู่ในลิสต์ได้เหมือนกันนะครับเพราะอิชิอิรู้มืออยู่แล้วเพราะเคยร่วมงานกันที่สมุทรปราการซิตี้นะครับอีกคนก็คืออมรเทพเมืองดีศูนย์หน้าจากบางกอก เอฟ ซี ที่เป็นผู้เล่นที่อิชิอิจับตามองมาตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยครับและไปดูฟอร์มในหลายๆเกมแน่นอนว่านี่คือการเปิดกว้างที่อิชิอิแสดงให้เห็นนะครับว่าผู้เล่นในไทยลีกสองก็มีโอกาสติดทีมชาติได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามครับที่บอกมาเนี่ยคือชื่อห้าสิบคนซึ่งเป็นเบื้องต้นนะครับที่สมาคมขอตัวมาไม่ได้หมายความว่าจะมีชื่ออยู่ในยี่สิบสามคนที่จะใช้งานจริงจุดนี้เองก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าอิชิอิจะเลือกใครอยู่ในทีมชุดทำศึกรอบนี้ซึ่งผู้เล่นที่อยู่ในข่ายก็น่าจะรู้ตัวและพยายามเร่งฟอร์มจากนี้กับต้นสังกัดเพื่อโอกาสชนะใจอิชิอิในการเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ผู้เล่นจริงๆนะครับมาปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกม เอ ซี แอล Elite รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ระหว่างยะโฮดารุตซิมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะลงเล่นกันในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้บ้างนะครับล่าสุดตั๋วของฝั่งเจ้าบ้านถูกจำหน่ายจนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหลือแค่ตั๋วของฝั่งทีมเยือนที่ยังพอจับจองกันได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าแฟนบอลยะโฮเนี่ยให้ความสนใจกับเกมนี้มากๆและจะเข้ามาให้กำลังใจทีมรักกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งแน่นอนครับอย่างน้อยๆก็ต้องแต่หลัก สามหมื่น คนเนี่ยต้องมีนะครับนี่ก็เลยถือว่าเป็นบทพิสูจน์ครั้งใหญ่ของบุรีรัมย์ถ้าพวกเขาสามารถรับมือกับแรงกดดันและเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการออกมาได้คงไม่มีใครครหาบุรีรัมย์กับการเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกแล้วครับนอกจากบรรยากาศในสนามแล้วบุรีรัมย์ยังต้องวางแผนรับมือกับเรื่องนอกสนามด้วยนะครับเพราะถ้าใครจำกันได้เนี่ยโปฮังสตีเลอร์ทีมจากเคลีกเคยโดนรับน้องสยองขวัญมาแล้วนะครับตอนมาเยือนยะโฮในเกมสุดท้ายของรอบลีกเพราะมีคนจุดพลุป่วนหน้าโรงแรมที่นักเตะและสตาฟโค้ชของโปฮังสตีเลอร์เนี่ยพักอยู่ครับตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีห้าในคืนก่อนแข่งเลยทำเอาผู้มาเยือนจากเกาหลีใต้แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับสมาธิแตกกระเจิงกันหมดสุดท้ายโปฮังก็แพ้ให้กับยะโฮ สามหนึ่ง ทำเอาโค้ชของโปฮังต้องออกมาบ่นหลังเกมเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเคสนั้นเนี่ย เอฟ ซี ไม่สามารถเอาผิดยะโฮได้นะครับเพราะพิสูจน์ไม่ได้ว่าคนจุดพลุมีความเกี่ยวพันกับยะโฮอย่างไรครับอีกอย่างก็คือพื้นที่รับผิดชอบความปลอดภัยของยะโฮเนี่ยต่อผู้มาเยือนอย่างโปฮังก็มีแค่ที่สนามบินเท่านั้นครับในโรงแรมสนามซ้อมและก็สนามแข่งเท่านั้นส่วนถนนหน้าโรงแรมที่มีการจุดพลุถือเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับยะโฮจึงไม่มีความผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งการจุดพลุป่วนทีมคู่แข่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกครับเพราะเป็นเรื่องที่เราเห็นกันมาตลอดอยู่แล้วสโมสรดังๆในยุโรปอาทิเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและก็ลิเวอร์พูลโดนมาแล้วทั้งนั้นครับตอนออกไปเยือนคู่แข่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งสุดท้ายก็ไม่สามารถจับมือใครดมได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเอาจริงครับมันไม่ได้มีแค่เรื่องจุดพลุหรอกครับทีมไทยที่ไปเล่นในถ้วยสโมสรเอเชียเคยโดนแฟนบอลคู่แข่งโทรเข้ามาป่วนในห้องพักโรงแรมตอนดึกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็ต้องวางแผนรับมือเรื่องนี้ให้ดีๆครับอาจจะเลือกไปพักโรงแรมที่สิงคโปร์ที่มีชายแดนติดกับยะโฮไหมหรือจะเลือกนอนโรงแรมที่ยะโฮที่มีระบบการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องหาทางออกที่ดีที่สุดต่อทีมแล้วครับเพื่อนักเตะจะได้อยู่ในสภาพพร้อมลงสนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมกับยะโฮนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าเกมนี้เดิมพันสูงจริงๆครับเพราะผู้ชนะจะได้ไปเล่นรอบแปดทีมสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งนอกจากนี้ยังมีเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับจากแถลงการของ เอ เอฟ ซี หลังจบการแข่งขันรอบลีกไทยลีกเนี่ยรั้งอันดับสี่ของเอเชียโซนตะวันออกนะครับโดยมีคะแนนหายใจรดต้นคอของลีกจีนเลยนะครับเงื่อนไขของการขึ้นเป็นอันดับสามของไทยลีกคือบุรีรัมย์ต้องเอาชนะยะโฮให้ได้ครับและลุ้นให้เซี่ยงไฮ้พอร์ตกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวพร้อมใจกันแพ้ที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่าผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้ไทยลีกจะแซงลีกจีนขึ้นเป็นอันดับสามทันทีครับและจะได้โควต้าลุยศึกเอเชียอีลิทเพิ่มเป็นสามทีมในโควต้าสองบวกหนึ่งจากเดิมที่ได้สองทีมในโควต้าหนึ่งบวกหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามครับโควต้านี้จะไปมีผลในฤดูกาล สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ด นะครับส่วนในฤดูกาลหน้าไทยลีกยังได้โควต้าสู้ศึกถ้วยใหญ่ของเอเชียที่หนึ่งบวกหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์เกิดแพ้ยะโฮขึ้นมาโควต้าลุยศึกเอเชียอีลิทในฤดูกาล สองพันยี่สิบหกถึงสอง องพันยี่สิบเจ็ด ก็ยังจะเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยก็ต้องเอาใจช่วยบุรีรัมย์เยอะๆนะครับในเกมนี้เพราะมันมีผลต่อการพัฒนาในระดับเอเชียของสโมสรจากไทยจริงๆแหละครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกรเน่กราโนล่าเกรเน่พลัสมัลติเกรนบาร์นะครับสองรสชาตินี้นะครับตอนนี้เหลือแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นจากปกติ ยี่สิบสี่ บาทมีโปรโมชั่นถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ